สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเราอยากจะมา recap ซีรีส์นิทานพันดาว episode ที่สองนั่นเอง หลายๆคนนะครับพอดู episode ที่สองเนี่ยคำถามที่เราสงสัยกันใน episode แรก ก็ได้คำตอบแบบชัดเจนมากขึ้นนะอย่างเช่น การมาของเทียนนั่นเอง คือก่อนที่เทียนจะไปที่ผาปันดาวนะครับเพราะว่าไปที่มูลนิธิแสงทองมาก่อน ก็จะไปเจอกับผู้อำนวยการนะครับผู้อำนวยการเนี่ยก็จะซักถามคำถาม basic ของเขาว่าเฮ้ยจุดประสงค์ที่ไปผาปันดาวเนี่ยคืออะไรทำไมถึงเลือกไปที่นั่น แล้วตัวเองอ่ะเคยผ่านการลำบากมาก่อนหรือเปล่า จริงๆแล้วนะครับคำถามพวกนั้นอ่ะมันก็สะท้อนความคิดของเทียนมาว่า จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่เคยผ่านการลำบากมาก่อนนะคะไม่เคยใช้ชีวิตที่แบบไม่เคยมีไฟฟ้าใช้ ไม่เคยใช้ชีวิตที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ใช้อะไรเงี้ยคือเขาไม่รู้ว่าเขาอาจสามารถอยู่ตรงนั้นได้หรือเปล่า แต่เขาอ่ะมีความตั้งใจนะว่ายังไงอ่ะก็ต้องผ่านไปให้ได้ แล้วก็ยังไงเนี่ยจะต้องอยู่ให้ครบกำหนดให้ได้ คือเขาก็ไม่รู้หรอกว่าแบบเขาอ่ะจะตัดสินใจถูกหรือผิด แต่การมาครั้งนี้อ่ะเขาต้องการพิสูจน์ว่าเขาสามารถทำได้จริงๆนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของเขาแหละเนาะ เพราะว่าหลังจากที่แบบเคยได้ชีวิตมาเป็นครั้งที่สองเนี่ย เทียนก็มองชีวิตของเขาเปลี่ยนไปนะครับ คือเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขามีอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันเรียกว่าความสุขได้หรือเปล่า และการทำเพื่อคนอื่นอ่ะมันจะรู้สึกยังไงนั่นเอง เขาก็เลยตัดสินใจไปที่ผาปันดาวนั่นเอง การใช้ชีวิตของเทียนในผาปันดาวนะครับ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ต้องเผชิญกับอะไรหลายอย่างเหมือนกัน อย่างเช่นหัวหน้าภูผานะครับ คือตอนแรกๆอ่ะหัวหน้าภูผาเนี่ยแกล้งเขาเยอะมากแบบดูถูกเขาเยอะมากๆ อย่างเช่นแบบไปปลุกเขาตั้งแต่ตอนเช้า พาไปอาบน้ำที่ลำธารเลยคือแบบเคยก็แกล้งแหละ แต่ว่าในใจของเราก็คือแบบเออฟินมากๆนะครับฉากนี้ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีฉากแบบแกล้งให้เขากินอาหารเผ็ดต่างๆเลยเออก็เป็นเชิงดูถูกแหละว่าเฮ้ยเขาว่าอยู่ไม่ได้หรอกอยู่ในสังคมแบบเนี้ยไม่ได้หรอก แต่เอาจริงๆในใจลึกๆแล้วอะก็ไม่อยากให้เขาไปไหน อยากจะให้เขาอะอยู่ในสายตานั่นเอง มาใน part ของครูเทียนกับเด็กๆบ้างนะครับ จริงๆแล้วอะเทียนก็ไม่ได้เตรียมการสอนมานะครับคือเขาไม่รู้ว่าเธอจะต้องสอนเด็กแบบไหน แล้วก็ครูคนก่อนเนี่ยสอนถึงตรงไหนบ้าง ก็เป็นการปรับตัวบ้างนะครับในช่วงแรกๆ ถึงแม้จะมีไดอารี่ของทอฝันที่แบบบอกเล่า background ของเด็กๆทุกคนนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเอ้ยเขาก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งการสอนวันแรกอ่ะก็ไม่ได้แย่นะเขาอ่ะก็กลมกลืนกับเด็กๆอยู่ก็คือแบบสอนได้แหละ แล้วก็รู้ว่าต้องสอนแบบไหนอะไรที่เด็กสนใจ ก็สามารถกลมกลืนเข้ากับเด็กๆได้ เอาจริงๆแล้วนะคะภาพรวมของ episode นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของเทียนนะครับที่เกิดขึ้นในผาปันดาวเนาะต้องยอมรับเลยนะคะว่าการที่เขาไปที่นั่นอ่ะคือช่วงแรกๆเขาก็ปรับตัวไม่ได้หรอกเพราะว่าคือเขาไม่เคยเจอกับเรื่องราวอะไรแบบนี้มาก่อน มันมีทั้งบททดสอบบทพิสูจน์ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆที่เขาอะจะต้องเรียนรู้เลยแหละมีบางครั้งนะครับที่เขาก็ท้อแล้วก็เหนื่อยแบบเฮ้ยไม่อยากไปต่อถึงขั้นที่แบบเก็บกระเป๋าที่จะกลับบ้านเลยอะแต่ว่าด้วยความที่เขาก็นึกถึงอุดมการณ์ที่เขาจะไปด้วยนะครับผลสุดท้ายเนี่ยเขาก็อดทนแล้วก็สู้นั่นเองถือว่าเออการมาของเทียนใน episode นี้ก็ไม่แย่นะครับทุกคนก็ถือว่าเฮ้ยทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนั่นเองเอาจริงๆแล้วนะครับ episode นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะครบมากๆคือตั้งแต่เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นเรื่องราวของเทียนเนาะอุดมการณ์ต่างๆการตามหาคุณค่าของตัวเองการตามหาความสุขต่างๆในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของเทียนกับหัวหน้าภูผาเรื่องราวของเทียนกับเด็กๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของเทียนนั่นเองก็ถือว่าการเดินทางใน episode นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากทุกคนคือมันทำให้เราอ่ะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะอย่างเช่นบางทีอ่ะความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนอ่ะพอใจในชีวิตแล้วก็การเป็นอยู่ของเขาคือเราไม่จำเป็นจะต้องยัดเยียดความเป็นตัวเองอ่ะให้เขาก็ได้นะครับถือว่าเคยมันก็สะท้อนอะไรหลายอย่างเหมือนกันใน episode นี้นั่นเองก็ได้แง่คิดเยอะมากนะครับใน episode นี้เนาะนอกจากนั้นก็คือในเรื่องของการอดทนด้วยแหละเน้นว่าถ้าเกิดเราอ่ะมีความตั้งใจมีความอดทนเนี่ยทุกอย่างก็สามารถประสบผลสำเร็จได้นั่นเอง ฉากนี้นะครับถ้าเกิดมองแบบผิวเผินอ่ะเออก็คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้งก็แค่แบบฉากฉากหนึ่งบทสนทนาหนึ่งระหว่างหัวหน้าภูผาแล้วก็หมอนะครับที่เป็นเพื่อนกันเนาะแต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของ detail นะครับฉากนี้เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่นั่นเองก็จะเป็นบทสนทนาของหัวหน้าภูผากับเพื่อนนะครับหัวหน้าภูผาเนี่ยรู้มาก่อนอยู่แล้วนะครับว่าที่เนี่ยเป็นคุณหนูแต่ว่าไม่ทราบว่าเฮ้ยการมาครั้งนี้เนี่ยคุณหนูเทียนเนี่ยเออต้องการอะไรหรือว่ามีจุดประสงค์อะไรบ้างก็จะนำไปสู่ดราม่าในช่วงแบบท้ายๆเรื่องนะครับเพราะว่าเทียนก็จะมารู้ความจริงว่าการที่หัวหน้าภูผาดูแลแล้วก็ take care เขาดีมากๆเนี่ยจริงๆแล้วว่าเออไม่ใช่เรื่องของหัวใจแต่มันเป็นเรื่องของหน้าที่นั่นเองถึงแม้ในใจลึกๆแล้วนะครับหัวหน้าภูผาเนี่ยก็ทำเพื่อหัวใจตัวเองนั่นแหละไม่ได้ทำเพื่อหน้าที่หรอกก็คือดูแลเขาด้วยใจจริงๆแบบก็เออรู้สึกดีต่อเขาจริงๆปากก็แข็งไปอย่างนั้นแหละเออแต่ว่าในใจลึกๆแล้วอ่ะก็คือแบบห่วงใยเขามากๆ มา spoil episode ที่สามกันบ้างนะครับจริงๆแล้วว่า episode นี้เนี่ยเรื่องราวของเทียเนี่ยก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับเขามาก็ได้เรียนรู้อะไรจากเด็กๆมากขึ้นอย่างเช่นการสอนอะไรเงี้ยคือเขาอะไม่จำเป็นจะต้องสอนตามตำราทุกอย่างก็ได้ก็คือสอนในแบบที่ใช้ได้จริงนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตตามแบบชาวบ้านนะครับที่แบบกลมกลืนมากขึ้นได้แบบซึมซับบรรยากาศต่างๆความสุขที่แท้จริงอะไรเงี้ยเออแล้วก็นำไปสู่ฉากมีการซื้อขายใบชานะครับคือเขาอะก็ไปเจอฉากฉากหนึ่งนี่แหละในครอบครัวของอายีนะครับคือเขาอะไม่โอเคมากๆเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีการโกงตาชั่งกันเกิดขึ้นนะครับก็เป็นการแบบทะเลาะวิวาทใหญ่โตมากมายโวยวายสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับก็ตามสไตล์แบบของเทียนนั่นเองเป็นคนที่ไม่ยอมใครแล้วก็ดื้อมากๆก็จะนำไปสู่ฉากที่ อ่าเขาก็มีการเจ็บตัวบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะหัวหน้าภูผาเนี่ยก็ไปดูแลไปทายาดูแลความปลอดภัยต่างๆให้เทียนจริงๆแล้วนะครับเทียนเนี่ยก็เริ่มหวั่นไหวมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วอ่ะก็หวั่นไหวตั้งแต่กางมุ้งด้วยกันแล้วตั้งแต่แบบทายาแล้วนะครับคือเขาไม่รู้ว่าที่เขาใจเต้นแรงเวลาอยู่กับหัวหน้าเป็นเพราะหัวใจของทอฝันหรือว่าเป็นเพราะความรู้สึกของเขากันแน่ในขณะเดียวกันเนี่ยหัวหน้าก็เริ่มแบบชัดเจนมากขึ้นก็คือรักเขานั่นแหละแบบก็เก็บซ่อนความรู้สึกนี้ไว้ในใจนะคะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะชัดเจนนั่นเองก็ต้องรอลุ้นกับความสัมพันธ์ของพวกเขาไปด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนนะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย